สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคส พาโชคคนเดิมนวลพารวยครับ พ้อกันคือเก่าครับเมื่อนี้มาที่บ้านเจ๊เตนท์รถครับ มาตามแนวทางหลังวันพระใหญ่ครับ หลังวันพระใหญ่เจเพิ่นอาจสิฝันมั่ง หรือว่าเจที่มีแนวทางเด็ดๆให้พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าได้ทะเบียนใหม่ซื้อเข้าขายออกครับ ซื้อเข้าขายออกเป็นเงินหมดครับ ซื้อเข้าขายออก ซื้อขั้นไหนออกขั้นนั้น ชอบคันไหนออกคันนั้นนะครับ เจ๊เตนท์รถนะครับ นะเดี๋ยวเราไปฟังนำกันว่าเจมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ครับ
นะคะ
สวัสดีครับเจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดียูทูบเบอร์ทุกๆช่องค่ะกับท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะพ่อ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้บ่ครับ
ดูสิลืมแล้วดิ
วันที่ยี่สิบสี่ครับ
วันที่ยี่สิบ สี่
ยี่สิบสี่เมษา
ยี่สิบสี่เมษา
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เมษา
เมื่อวานวันพระใหญ่เจไปวัดได้หยังเนี่ยครับเมื่อวานนี่ได้หยังมาฝากพี่น้องเอฟ
คือหูว่าไปวัด
ซี เอา
เห็นอยู่เนาะ
วันพระเด้อ
<laughs> คือหูว่าไปวัด
เห็นอยู่ไป
เอ้าเออ <laughs> ลงเฟซติ
เห็นเจโพดอยู่นะ
เอ อก็ไปตลอดบ่พระก็ไปคือเก่าหั่นล่ะคนบุญเนาะ
อืม
เฮ็ดบุญตลอด
เจ๊คนบุญ
อืมมึกฝันอยู่ดิ
แต่มือนี่ยังว่าอยู่ว่า โอ้ยพ่อเจบ่เนอนคือแม่นบ่ทันได้มาแต่วัดเนาะว่าซั่น
พ่อกันสวยปานนี้อยู่เฮียนล่ะบ่ไปไสดอก <laughs> อยู่บ่ได้ไปไสดิวัดกับเฮียนแหมเฮียนเรากับวัดอยู่เนี่ยอือจำศีลเนาะเทื่อนถือศีลสวดมนต์สวดมนต์แล้วก็นอนสวดมนต์นั่งสมาธิแป๊บหนึ่งก็นอน แต่ว่าฝันนี่ ฝันสามคืนติด เห็นเขาแห่ศพไหมเขาเสียวคนไปเผาผีเนาะแห่ก็โล่งแล้วผ่านหนานอนลงขึ้นมือได้ก็เขาแห่ศพผ่านหนาเอาไปเผาปราสาทนะเมื่อคืนที่สามก็ฝันอีกคือเก่าวันนี้เมื่อคืนฝันยังซี่ฝันว่าย่างไปใส่บูสุดซอยกราบขึ้นมาซอยเก่า
อืม
ค่ะ
ฝันอีกก็ย่างไปซอยเก่าล่ะกราบขึ้นมาหมองเก่า
ห้วยสิบ่เลขตัวเก่าซะบ่เนาะบาด
ย่างไปอีกเที่ยสามก็กลับขึ้นมาหมองเก่า
สิบ่เป็นตัวเก่าบ่เจ้
อีหยัง
เอาเลขมันสิว่าวนๆอยู่นี่บ่เจ๊
บ่รู้ บ่รู้เป็นหยังคือฝันยังซี่เห็นบ่เห็นเลขเออ
เจ๊คิดว่าตัวใดบันเจ๊
ก็สิให้เลขตัวเก่านี่แหล้วออกบ่ออกบ่รู้เด้อ <laughs> แล้วแต่บุญไผบุญมันบ่รู้อืม
ก็สิวนอยู่นี่ติเจ๊ ฝันฝันวนๆเนาะเจ๊เนาะ
หรือว่ามันสิออกไปขาวลูกไส้
เอาเพิ่นว่าอันฝันเห็นคนแห่ศพแห่หยังนี่มันสิมีโชคดีเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ก็จังว่า
ฝันดีแล้ว
ฝันดีดิเพิ่นว่าคันฝันแนวนั้น
ฝันฝันบ่ได้เห็นเลขทะเบียนรถสองคัน
จัดระเบียบใหม่ก่อน
ป้ายขาวป้ายขาวสองคันเจ็ดสองแปดแปดกับสามศูนย์สองแปดเขียนเบอร์โทรให้เขาเจ้ากันนะ
จ้า
นี่
มึกหมดคักแน่ละ
ใกล้มือค่อยสิส่งไล่ให้ดอก ถ้าเลขเปลี่ยนก็สิส่งไล่ทุกคนแหละอยู่ในไล่นะแต่ว่าตามเลขเก่าแหละเลขเก่าที่เคยให้ทุกงวดที่บ่ออกนะ
ครับ
ค่ะ
ตามเลขเก่า อันนี้ได้ป้ายมาใหม่กับป้ายลูกชายบ่ทันออก
มีตัวเน้นบ่เจ๊
ตัวเน้นก็สิเน้นตัวใดล่ะเน้นสองแปดบ่
สีแดง
เน้นเจ็ดสองบ่ฮะสิเน้นแปดแปดมันมีสี่ตัวน้องแม่ เอาตัวใดดีวะ
เจสอบตัวใดนะเจ
เอาเบิ้ลวะ
บอกเจสอบ
เจ๊มากตัวใดก็มู
เกมเกมัก
เพราะได้ฝันได้เลขแต่ว่าให้แต่ทะเบียนรถ แต่ละคลิปให้บ่คือกันคลิปนี้ให้ตัวหนึ่งคลิปนี้ให้ตัวหนึ่งเขาว่าคนให้เลขบ่แม่นเพราะว่าถ้ามันไปออกคลิปนั่นคนเบิ่งคลิปนี้ก็บ่ถือ <laughs> อันนี้เออเฮ็ดสิบคลิปกับสิบเลข <laughs>
มันต้องเข้าละติ
บ่มันคือเขาติถือว่าให้เลขบ่แม่น
เอา
ค่ะแม่น
เพราะว่าเขาเฮ็ดคลิปละเลขละเลขมันบ่
ได้ไหนนี่
บ่ถูกมันฮ้อน
ดีดิ เออ ให้เลขอันนี้ให้ป้ายรถซื่อๆดอกนี่
ค่ะ
แต่ว่าอันบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งก็อย่าลืมเด้อหนึ่งหกหกหนึ่งหันหัวลงหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง ถ้าไผตามบ้านเลขที่นะ
คือสิ
แต่ว่าว่าเขียน
ฮ้อน
แต่ว่าเจ๊บ่เขียนลงบ่
ลงหรอกมันหลาย มันหลาย
ค่ะ
แต่ว่า
โอ้ผู้บอกหัวใส่
ลูกชายดื้อเด้อพี่น้อง
ลูกชายกวนยูทูบเบอร์แล้วบัดยูทูบเบอร์ท่านใดเสียไปเลี้ยงก็เอาเด้อ
ก็สินำคุบหมาว่าแม่นอัน
บ่ได้ฮ้อนเลย
ไปสิเอาก็เอาเด้อไปเลี้ยงซอยนี่ อืมเอาตัวไหน
โทษเด้อพี่น้องพี่
แปดสามก็ตามเด้อพี่น้องขั้นนั้นแต่ว่าเขามาจำเงินแล้วเขาเอาเงินขึ้น
ตูนดุตูนตึมล้นบ่
โอ้คนมาสวดอหย่างมัน
บ่ ได้บ่ล่ะ
ได้ได้ครับได้ได้
ได้แล้วค่ะ
สดเอออย่าลืมนี่ดูดวงน้ำเด้อ
ครับ
เออนี่เด้อผู้ใดอยากดูดวง
อืมเจ
ร้อยสิบเก้าบาทเบอร์นี่
ประชาสัมพันธ์ไปรถเจ
เบอร์นี้มันออกเลขแล้วเบอร์นี้ก็ออกเลขแล้ว ศูนย์หกสองเจ็ดเจ็ดหกเก้าเก้าแปดแปดกัญญาศักดิ์ add ไลน์อยากดูดวงร้อยสิบเก้าบาทเด้อค่ะสองเบอร์ add ไลน์มา สองเบอร์ ผู้ใดอยากดูดวง
เป็นดีแล้วบ่
แต่ แต่ว่ามักตัวนี้ดิ แปดสาม
ตัวชอบ
แปดสามแปดสามเด้อตัวแดงแดงนี่เด้อ
แปดสาม
ตัวแดงแดงนี่เด้อค่ะ ขั้นนั้นขั้นที่สองได้แล้ว
ตัวแดงแดงแปดสาม
อืมนี่เท่านี้แหละ บ้านเลขที่เขาสิซื้อก็ซื้อเด้อ เอาเท่านี้แหละหลายตัวว่าให้หลายตัวมันบ่แม่นเลข อยากให้ตัวเดียวพุ่นละมันให้บ่ได้ มีรถสองคันอืม
นอนแขนเนาะเจเนาะ
แปดแปดกับ สองแปด กันแล้วแปดแปดกับ สองแปดเนี่ย รถสองคัน มันมีรถสองคันให้ตามเป็นเลขตาม แต่ว่าเน้นตัวเดียวคือแปดสาม แปดสามคือเก่า
ครับ ตัวเน้นแปดสาม
แปดสามนี่ตามเก้างวดแล้วยังบ่ออกเลย มันนี่อาจจะมา
แม่นเจเจบ่บ่ถิ่มแปดสาม
อืม อืมแปดสามตามเก้างวดแล้วเด้องวดที่สิบสิออกบ่
เพราะว่าบ่ทันมานำหมู่นะเจ
อืม ใช่เลขนี่ว่าท่านมา แปดสามพาซื้อตัวเดียวก็ซื้อแปดสามโหลดซุ่มนั่นก็แค่ตัวสำรอง
แต่ว่าเจจะรอเลขฝันอีกอยู่เนาะค่ะ
จ้าก็เลขฝันอยู่ แต่เบิ่งว่าสิมีปาฏิหาริย์หยังเกิดบ่
แต่ว่าก็ฝันดีแล้วดิล่ะเจ
งวดนี้ โอ้ยงวดที่แล้วเลขถูกวันที่สิบสามไหวรถให้หลานเนาะจังไดจังแปด หกห้าก็เลยเขียนแปดหกห้าแปดเก้าห้ากลับหัวขึ้นว่าพากันซื้อบัดนี้ เมาเบียร์แล้วก็เมาเล่นเออเมาเล่นบ่ว่าสนใจฮอดเลข
ค่าตะมวน
เออไหวรถได้เลขทูบสามตัวบ่บ่ซื้อเลย
เสียดายเนาะเจเนาะ
เสียดายอีหลียูทูบเบอร์กับบ่มาได้มวนคือกัน
ม่วนคือกันต่าง
เออมันมวน
มัน
คนต่างยาก
เด้
เป็นช่วงเทศกาลเนาะ
เออ จุดธูปผู้ใดเขียนไว้อย่างดีแปดหกห้าแปดเก้าห้าบ่ซื้อเลยใต้ดิน
คง อันใดน้ำภายนอกนี่
ของไผของแม่นวลกับของพ่อก็อยู่น้ำกันตัว อันเด็กของเราเราก็ถืออยู่หันเด็กผู้นั้นนี่เพื่อนก็ถืออยู่ อันนี้ก็ถืออยู่นี่ อันนั้นก็ของเมียเจ้ากินน้ำกันเลยเออกินน้ำกัน
กิน
มีเข้ามานะเจ๊
เลยผัวกับเมีย
น้ำกันบ่ได้ตัว มันปลด
<laughs> เป็นหยังมันสิติดโรคเอดส์บ่
ปลดเกษียณ อืมปลดเกษียณน่ะซุมื้อ
<laughs> โอ้ย
แม่แต่น้ำก็ห้ามกินน้ำกันวะ
เจ๊เตนท์รถแห้งปลดมาหลายปีแล้ว ยังบ่ปาก อืม ปลดซื่อๆนี่ปลดแยกห้องหลายปีแล้ว อืม อยู่เป็นโสดโสดแต่ว่ามีผัวอยู่ <laughs> แต่ว่านอนคนละห้อง
แปด แปดสามเจมักเป็นพิเศษบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ เก <laughs> ษียณแล้วก็อยู่เป็นหมู่กันละพ่อสอ
งวดนี้
นอนคนละห้องคือเจ๊เตนท์รถบ่เออเจ๊เต้นท์รถนอนคนละห้องเด้
นอน นอนคนละห้องบ่ได้ตัว
เป็นหยัง
เอามันฮ้อน
อ่ะปลดเกษียณแล้วก็สิบ่นอนคนละห้อง อืม
มันต้องนอนห้องแอร์เด้
เออ <laughs> ใครยืนละไผมีเงินต่อแอร์เจ๊เตนท์รถนอนเปล่าๆนอนพื้นรถแล้ว อืมเตียงกับบ่มีที่ปูสาดนอนรถพระจอ
โอ้นั่นแหละมันกรรมฐานดี
<laughs> ก็ยังว่านั่งสมาธินั่งสมาธิแล้วก็นอนหมอนใบเดียวสาดใบ
สมถะ อ๋อพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเด้อครับ
สาดพื้นเดียว
เจ๊เตนท์รถครับ มาแรงครับ มาก
อย่าลืมป้ายขาวเด้อป้ายมา
บ่ซ้ำผู้ใดครับ
อืม
ใหม่ๆนั่นเจ็ดสองแปดแปดนั่น
อืม สองขั้น
โอ้เจ็ดสองแปดแปดก็อย่าลืมครับ
กับสามศูนย์ สามศูนย์สองแปดเอ้าลงสองแปดคือกัน
เออ กันลงคือกันเนี่ยป้ายขาวลูกไส้มันบ่บ่ท่านออกตาม
อืม
เนี่ยป้ายแดงมันมาป้ายขาวมันบ่ท่านออกวันนี้รถได้มาหมู่บ้านมันตรงกับตัวนี้แมันบ่
จ้ะ ตรงกันเลย
แต่ว่าเจนี่มักตัวนี้เน้นตามมาเก้างวดแล้วตัวนี้คันไผสิซื้อซื้อแปดสามตัวเดียว แต่ว่าซุ่มนั่นตัวสำรองสำรองทุน
แปดสามก็งามเจงวดนี้
ใช่สำรองทุนโหลดซุ่มนั่น
แปดสามงามอีหลี
เอามากตัวใด
อืมมันร้อน
เน้นให้แล้วเด้อแปดสาม อืม
ตัวชอบ
เห็นบ่ พระศิลมงคลโศกบ่ฮีหยัง
โชคชัย Channel นะครับ
โศกใส แม่นวลแล้วก็พ่อสอแล้วก็อีหยังของเธอ
จุ๋มเดือนฉายจ้า
แล้วคุณจุ๋มคุณจุ๋มเดือนชาย
เจ เอฟซี เพิ่นบอกว่าโอ้เจปล่อยผมสวยว่าซั่น
ค่ะ แม่น บ่เคยเห็นปล่อยผม
มันห่อนเด้จะสิไปมัดแล้วก็สิไปพุ่นละแซ่อ่างพุ่นละปล่อยน้ำแซ่อ่างไว้แล้ว มันห่อน
เจสิไปนอนแช่น้ำบ่โอ้ย
เออแซ่ชูมือมันห่อน จักหน่อยแล้วบ่ายโมงเริ่มแซ่หอดสี่โมงแรงพุ่น
ใครอยู่บ่คัน
อืม บ่ขั้นบ่ยัง
ใครอยู่หมู่นี่แต่อัน
สบาย พ่อเราไปนี่ปวดแขนเราดิไผสิ
เอาลงครับเจ
จ้าจ้า
แคบหน้าจอก็แคบเด้อเออ
ลงลง เจเจลงก่อนครับ
แคบเด้อ
เออ
ลงลงครับลงก่อนครับลงก่อนครับ
พี่น้องแคบเด้อแคบเด้อเจ้เพิ่นปวดแขนแล้ว
เออ งวดใดก็ให้แตะมาตัวเด้อนี่ตัวคนเสียเงิน <laughs> แล้วแต่บุญแต่กรรมเด้อเอาบุญมีก็ได้ท่อนละงวดนี่เอาไป
อ๋อบากนี่มึงมาเรื่องกูแล้ว
<laughs> เอาไปเลี้ยงไอ้น้ำเนี่ย
เออน่ะ
บ่ไหวแล้ว
แหนบ่น้ำ
คุณน่ะ
ดื้อ
แหน
แน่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 
เนาะ
กางเกงขาดเด้อนั่น
แน่แน่
น้ำแหน
ใช่แล้ว
ดื้อคัก
มึงอย่าดื้ออย่าดื้อ
หมาตกรถหมาไผผู้
มากำลังอัน
มาห่วม
อืม
ดื้อ
มึนน่ะสั่น
สิเอาอัน
นะตัวเลขแนวทางก็ได้แล้วเจมีหยังฝากพี่น้อง
อย่าแหนยายเด้อ
เอฟ ซี ก็เชิญเด้อครับถ่ายคลิปครับ
ไม่มีค่ะฝากให้อยากถือหวยกับเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหลายๆ พูดดีคิดดีทำดีถือศีลเอออย่าผิดศีลขอสามก็ได้แล้วเลข
ครับ
ข้อสามเป็นหยังข้อข้อสามหมายความว่า
<laughs> บ่ บ่รู้บอกแต่ผู้อื่นเจ้าของสิเฮ็ดผิดซะละ <laughs> อีหลี
อ่ะ
ขอสามคือหยังเจ๊
ฮันล่ะมาข้อสามคือหยังหมายความว่า
ค่ะสามบ่ กาเมสุมิชฌาจลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เออ
เฮ็ดได้ข้อเดียวก็ยังดีเนาะเจ๊เนาะ
เออ แมนหันละพูดดีคิดดีทำดีหันละถือรถเลข
ครับก็ขอบคุณเจหลายๆเด้อครับมื้อนี้ขอบคุณครับขอบคุณคร
อืม ค่ะ ค่ะสวัสดี
เอา
ับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
โศกๆมันๆทุกคนเด้อจ้าแปดสามเน้นๆ
ขอบคุณค่ะเอา เบิ่งเด้อเบิ่งป้ายหมอดูข้างห
ครับ
<laughs>
ลัง
ครับขอบคุณเจขอบคุณพี่น้อง
ทักมาทักหา
เอฟซีเด
จ้า
เจ
้อครับ
นั่นแหละ